ลุยตอนเช้านะจ๊ะเนาะพี่น้อง ลุยตอนเช้าเดี๋ยวให้ดู อันนี้ถมดินเนาะจ๊ะเนาะ พ่อบ้านจ้ะพี่น้อง แจกตั๋วจ้าเดินแจกตั๋ว <laughs> เราก็จะเฮ็ดเวียกของเราจ้ะพี่น้อง เป็นหน้าที่ของใครของมันเนาะ ใกล้สิเต็มแล้วเนาะจ้ะเนาะ ใกล้แล้ว พอแล้วพอแล้วจ้าพอแล้ว งามแล้วเราเห็ดงามแล้ว เพิ่งได้31คันเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวให้เพิ่นปรับข้างหน้าให้มันพอจ้า ไปแนมรถให้เพิ่นนะอ้าย ถมไม่อั้นเนาะจ้ะเนาะ บังชื่อบังชื่อบังชื่อ <laughs> เดี๋ยวมาบังกล้องเจ้าบาทนี้ คุมงานเองเนาะจ้ะเนาะพี่น้อง ตอนนี้ได้32คันแล้วจ้ะ อยู่นี่คันละ250เนาะจ้ะเนาะพร้อมปรับหน้าดิน พร้อมปรับหน้าดินจ้ะ ราเตอร์ปจีกลางน่ะ อะเด อยากให้เพิ่นปรับให้เนาะจ้ะ เว้ย <laughs> เสร็จแล้วจ้า 36รถนะจ๊ะเนาะพี่น้อง เรียบร้อย เดี๋ยวทีนี้ก็รอเข้ามาทำ กำแพงเนาะจ้ะทำรั้วเนาะจ้ะเนาะ เขาบอกว่าจะเข้ามาบันนี้ก็รอดูก่อนเนาะพี่น้อง เดี๋ยวตอนบ่ายขอยก็สิไปติดต่อไฟฟ้ามาติดเนาะจ้ะเนาะ โอเคเนาะจ้า บ๊ายบาย